ชิ้นหน้าคุณครูสอนไปแล้วแต่คุณครูจะอธิบายอีกรอบนึงเพราะว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเนาะ แต่อันเนี้ยเพนเนี่ยก็คือเดี๋ยวมันต้องยาวถ้าใครไม่มาเดี๋ยวลองจดบนกระดานดูถ้าไม่ได้เดี๋ยวชีตกำลังมานะคะ แต่เดี๋ยวพอได้ชีตมาแล้วเราจะต้องมานั่งจดกันอีกเพิ่มเติมเพราะว่าแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวครูจะบอกจุดแล้วก็เราใส่ตามจุดเนาะ คราวนี้ตรงนี้นะคะที่เราดู พอเราทำชิ้นหน้าเราใส่เกล็ดไปเรียบร้อยแล้วถ้าคนไหนยังไม่รู้วิธีทำเกล็ดก็คือแบบนี้เราให้วัด1ถึง11นะคะช่วงนี้คือลึกเอวเราเนี่ยสองฝั่งเนี่ยคือเท่ากันเนี่ยคือลึกเอวเรา จากนั้นเราวัดเอวไม่ทำเหมือนเดิมเพราะตัวนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมเพราะตัวนี้มันมีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเราต้องการให้แนวโค้งเอวเท่ากันเราใช้ลึกเอวมาเป็นแนวเพื่อจะโค้งให้สะโพกเท่ากัน
ลึกเอวใช้มาตรฐาน
ไม่ค่ะที่กูจิ้มให้พวกเราอ่ะทุกคนน่ะกูจิ้มไปแล้วนะคราวนี้พอเราได้ลึกเอวแล้วเราจะไม่รู้ว่าเกล็ดจริงๆเราเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้บวกเอาไว้ อันนี้คือเราไม่ได้บวกเกล็ดไว้ก่อน เรารู้แต่ว่าเราวัดลึกเอวให้เท่ากันแล้วเราก็โค้งถูกไหมคะแต่ทุกครั้งครูจะให้เราเอารอบเอวหาร4แล้วบวกเกล็ดหรือบวกจีบถูกไหมแต่รอบนี้ไม่ได้ให้บวก ใช่ไหมคะให้วัดก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการหาจีบ เราต้องการหาว่าจีบที่เราจะต้องมาใส่ในชิ้นหน้ากับชิ้นหลังในกี่เซนวิธีการหาก็คือเราเอาจุด1ถึงจุด11เนี่ยเราวัดก่อนว่าได้กี่เซนเช่นอันนี้นะคะเราวัดได้ อันนี้เราวัดได้21เราก็จดเอาไว้นะคะชิ้นหลังก็เช่นเดียวกันเราหักลึกหลังไป1เซนอันนี้บังคับแค่1เซนพอนะคะแล้วเราก็วัดว่าได้กี่เซนอันนี้ได้17นิดๆคราวนี้พอเราจดเอาไว้เสร็จปุ๊บนะคะเรายังไม่รู้ว่าเกล็ดเราต้องใช้เท่าไหร่จนกว่าเราจะได้รอบเอวหาร4ไอ้ด้ารอบเอวเท่าไหร่ลูก ก็คือเอา61หาร4เหลือเท่าไหร่ลูก4 1 4 1 21 4 4 6 24 4 5โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องเอา 15.25 มาลบทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง เพื่อเราจะรู้ว่าเกล็ดชิ้นหลังได้เท่าไหร่แล้วก็เกล็ดชิ้นหน้าได้เท่าไหร่ ตรงนี้ใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นลูกลบสิลูก21กับ
ครูเขียน
5ไม่ฉันเขียนไปแล้วหลายรอบแล้ว ฉันจะไม่ได้ฉันจะให้อธิบายให้ฉันฟัง นี่คือครูอธิบายไปตั้งแต่วันศุกร์กับ10รอบแล้วนี่คือ10รอบแล้ววันศุกร์นี่มาอธิบายเพิ่มเติมให้อ่ะ เอาเราก็เอามาลบกับรอบเอวหาร4ถามเพื่อนสิว่าครูอธิบายเป็นจริงๆว่า10รอบจริงไม่ได้พูดเล่น อันนี้ก็ลบด้วย 15.25 หมายความว่าเรานึกถึงความเป็นจริง เวลาเราทำอะไรเราห้ามจำเนี่ยแสดงว่าจำถ้าจำผิด
เป็นคนความจำไม่ดีค่ะต้องจดไว้
ไม่ครูถึงไม่ให้จำไงห้ามจำก็บอกอยู่ว่าห้ามจำเพราะเราจะใช้สำหรับคนที่ความจำไม่ดีถูกต้องให้นึกถึงความเป็นจริงอย่าจำ เวลาเธอแปรงฟันเธอต้องจำไหมว่าเธอต้องแปรงยังไง ถูกต้องไม่ต้องจำถูกไหมคะอันนี้ครูต้องการให้มันเป็นอัตโนมัติไม่จำ ให้คุณรู้แค่ว่าตรงนี้เวลาเราเก็บเข้าคือเราใช้ลึกเอวแล้วเราก็โค้งให้เท่ากันลึกเอวบางคนก็2เซนบางคนก็ 2.5 ถูกไหมจ๊ะคราวนี้พอเราโค้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมคะตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันเหลือเท่าไหร่หรือมันใส่ได้หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอารอบเอวเนี่ยมาหารด้วย4ยืนพื้นไว้ก่อน ก็หมายความว่าพอเราเอารอบเอวหาร4ตรงนี้เราวัดได้เท่าไหร่เอามาลบกันเนี่ยส่วนที่เหลือต้องเป็นเกรดทั้งหมดง่ายๆแค่นี้เองคือหมายความว่าพอเราวัดปุ๊บนะคะตรงนี้ไม่ว่ามันจะได้เท่าไหร่เราต้องเอามาลบกับรอบเอวหาร4เพราะเราจะได้รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ ถ้าไอ้ที่เหลือนั่นนะคือต้องมาเป็นเกรดเพราะไม่งั้นเราใส่ไม่ได้ให้เราลืมแค่นี้พอ ว่าเราจะต้องหาส่วนต่าง เราจะต้องหาส่วนต่างเพื่อเราจะได้สวมใส่ได้แค่นั้นแต่ส่วนต่างนั่นนะคือเกรด จำแบบนี้เราจะได้จำง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือเราเอารอบเอวที่เราหาร4ไว้เพราะเราใช้รอบเอวหาร4ในความเป็นจริง แต่เราต้องมาดูว่าตรงนี้มันเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมคะโดยการที่เราเอาช่วงที่เหลือตรงนี้มาลบกับรอบเอวหาร4ได้เท่าไหร่ก็คือเกรดอันนี้ก็เหมือนกันได้เท่าไหร่ก็คือเกรด
หน้าหลังนี่ก็เอาตรงหารสี่ได้หมดเท่ากัน
เอาหาร 4 ใช่แต่คราวนี้มันมีจุดหนึ่งซึ่งจริงๆถ้าคนแบบว่าคิดเลขไม่ค่อยออกไม่ต้องฟัง สมมุติว่า เกล็ดหน้าเนี่ยมันได้คนละ3 เซนครูสมมุตินะแล้วเกล็ดหลังเนี่ยมันได้แค่อันเดียว คือได้แค่เซนเดียว คุณป้าอรวรรณไอ้คุณป้ากิจฟังตรงนี้คุณป้ากิจเป็น หน้าคุณป้ากิจได้เท่าไหร่
หน้าได้สี่
หน้าได้4ป้ากิจอาจจะเหลือหน้าแค่2ก็ได้แล้วมาเพิ่มหลังแต่คุณต้องรู้ว่าเอามาเติมหลังเท่าไหร่นึกออกไหมคะแต่บางคนคิดไม่ออกไงครูถึงไม่อยากให้คิดมันเครียด ก็เอาไปตามความจริงแต่ถ้าใครที่รู้จักดัดแปลงได้หมายความว่าถ้าหน้าคุณเยอะเกินไปอ่ะมันโอเวอร์โหลดอ่ะ คุณมาโยนหลังได้
อ๋อถ้าหลังหนึ่งสมมุติหน้าสี่
ถ้าสมมติหน้าคุณปาเข้าไป6แล้วเนี่ยมันเยอะแต่หลังคุณได้มาเซนเดียวเงี้ย คุณก็โยนเนี่ยอันนี้ให้เหลือ4โยนมา2 ยังไงเอวคุณก็ใส่ได้แต่โค้งเอวยังเหมือนเดิม
ก็ ข้างหลัง
เพราะตัวนี้ครูต้องการให้โค้งเอวเท่ากันจุดประสงค์มันโค้งเอวต้องเท่ากันเพราะมันเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังอยู่คู่กันเอาป้ากิจเอาของป้ากิจมาป้ากิจนะมีปัญหาเดี๋ยวจะทำให้ดู คือที่เรียกมาดูคือจะมาดูตรงนี้แต่เมื่อกี้คือทบทวนให้ฟังว่าบางคนยังงงอยู่เลยว่าฉัน4ตัวมาแล้วตัวนี้ตัวที่3แล้วฉันยังหาเกล็ดไม่ได้สมมุติอะนะ อย่างของป้ากิจ อันนี้เขาได้ครึ่งเซนน้อยมาก ซึ่งจะไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่ได้ผิดนะ เพราะเกล็ดเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องมาแหมเท่ากันหรือว่าจะต้องเล็กใหญ่เท่ากันไม่ เท่าไหร่ก็ได้ ขอให้มันหายไปไอ้พื้นที่ที่มันเหลือเนี่ยขอให้มันหายไปกับเกล็ดเป็นอันว่าจบเราใส่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเยอะเกินไปเช่นป้ากิจบอกว่าครูไม่เอาอ่ะป้าอยากได้แบบถัวเฉลี่ย ป้าอาจจะเหลือตรงนี้ครึ่งเซนครึ่งเซนครูสมมุตินะอันนี้ครึ่งเซนครึ่งเซนแล้วมาเติมอันนี้ให้เขาอีกครึ่งเซนครึ่งเซน ก็ได้เพราะเฉลี่ยทั้งหมดก็คือครึ่งเซนหมดอย่างเงี้ยได้ เข้าใจป่ะแต่สมมุติว่าถ้าป้ากิจตรงนี้เหลือ3โอ้โหอย่างเยอะเลย อันนี้3อย่างเยอะเลยแต่นี่เหลือครึ่งเซนถูกไหมฮะอันนี้ป้ากิจอาจจะเหลือแค่2เซนก็เหลือตรงนี้1นะคะอันนี้ป้ากิจเหลือ2เซนอันนี้ก็คือเหลือ1กลายเป็นว่าป้ากิจเหลือเกต2เซน ใช่ไหมฮะป้ากิจอาจจะเอามาใส่ตรงนี้1กับ1หรือใส่ตรงนี้1กับ1แล้วตรงนี้เป็น 0.5 ก็ได้ ประเด็นที่คุณครูพูดตรงนี้คือว่าหมายความว่าเกรดคุณน่ะจะเท่าไหร่ก็ตาม คุณมาแบ่งเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังให้เท่าๆกันได้ แต่คุณต้องทำอันนี้ให้เสร็จก่อนคุณจะได้รู้ว่าอันหน้าเนี่ยมันใหญ่ไปเท่าไหร่อีหลังเนี่ยไปเท่าไหร่จะได้มาเฉลี่ยให้เท่ากันเพราะไม่งั้นคุณงง เพราะว่า1คุณก็คิดเลขไม่เก่งอันที่1อันที่2ยิ่งเอามาตรงนั้นมาลบตรงนี้ลบตรงนั้นใส่เกตตรงนี้ก็แหละ อ่ะจริงไหมในความเป็นจริงเนาะพอบอกเอ๊ะ แต่ถ้าคุณจำหลักที่ครูบอก เราเอารอบเอวหาร4ยืนพื้นก่อน เราเอาเก็บไว้ในใจเราก่อนรอบเอวหาร4เนี่ยเราต้องใช้แน่นอน ไอ้นี่เกินเท่าไหร่ ไอ้นี่เกินมาเท่าไหร่จากรอบเอวหาร4แกจะต้องไปเป็นเกต ถ้าเราเข้าใจแบบนี้จบไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนไอ้ ที่เราจะงงอีกอันหนึ่งก็คือว่าการแบ่งเกตคราวนี้ สิ่งที่เราจะต้องแยกแยะโสตประสาทตัวเองอย่าเอามารวมกันถ้าคุณจะหาเกล็ดคุณหาเกล็ดให้จบก่อนคุณอย่าเพิ่งคิดวิธีวัดเกล็ดหรือวิธีใส่เกล็ดโอเคก่อนไหม รอบเอวหาร4เก็บไว้ในใจตรงนี้ได้เท่าไหร่เอาไปลบกันตรงนี้ได้เท่าไหร่เอาไปลบกันเหลือเท่าไหร่คือเกล็ด จบแค่นี้ก่อน step ที่1 step ที่2จะเอาเกล็ดที่เหลือนะมาใส่แต่ละอัน ถ้าเป็นเกล็ดเดียวอย่าไปมองอะไรถ้าเป็นเกล็ดเดียวให้มองเส้น แล้วเลื่อนออกมา ถ้าเป็นเกล็ดเดียวให้มองเส้นแล้วเลื่อนออกมา แต่ถ้าเป็น2เกล็ดให้เอาออกข้างละ จำแบบนี้ ถ้าเป็น2เกล็ดออกข้างละ ถ้าเป็นเกล็ดเดียวให้วัดจากเส้นออกไปจำแค่นี้พอ ไอเอียงเอวเนี่ยไม่ต้องจำเพราะเอียงแน่นอน
ตายตัวเนาะ
<coughs> ตายตัวเอียงไปเลยคิดอะไรไม่ออกเอา1เซน ถ้าอ้วนอย่าไปจำเพื่อนถ้าอ้วนเราเอา 1.5 แต่ถ้าคิดไม่ออกก็เอา1เซนอย่าไปคิดเยอะยังไงมันก็เอียงแล้วล่ะ นึกออกไหมคะตรงนั้นอย่าเพิ่งไปคิดเยอะ ก็เอียงไปนะคะถ้าเป็น2เกตก็ถ้าเป็น2เกตยิ่งง่ายเลยเพราะใช้เส้นหลัก แล้ววัดออกข้างละแล้วเอียงได้เลยแต่ถ้าเป็นเกตเดียวก็ไม่ยากวัดออกไปก่อนแล้วค่อยแบ่งครึ่งเพื่อจะหาเส้นเอียงเกต อย่าไปสับสน พอเวลาเราคิดเนี่ยเราคิด step 3 step มารวมกันเราถึงงง เราคิดตั้งแต่ว่าเราเอามาหารเสร็จแล้วเราจะไปวางอะไรเกตอย่างเงี้ยเราเริ่มงงแล้วเราจะเอียงยังไง3 step อยู่ในอันเดียวเนี่ยเรางงทันที เพราะฉะนั้นคุณครูถึงไม่ให้เป็นแบบนั้น <coughs> สวัสดีค่ะพี่ติ๊กอยากให้คิดว่า step ที่1คือหาเกล็ดเอวก่อนว่ามันเหลือเท่าไหร่ พอ step ที่2มาดูก่อนว่ามันได้เกล็ดเดียวหรือ2เกล็ดหรือเราชอบเกล็ดเดียวหรือ2เกล็ด step ที่3ก็คือเอียงเกล็ดเอียงอย่างไร เพราะถ้าไม่งั้นเราก็งงทำ10ตัวก็งง10ตัว <coughs> ตรงนี้เข้าใจยัง อ่ะเขียนหมายเลขตัวเองส่งครูเดี๋ยวครูจะตรวจให้ตามหมายเลขแล้วรับงานคืนไปใครไม่เข้าใจเดินมากระซิบข้างหูครูขาขออีกหนึ่งรอบ